กับฟักทองไปปลูกได้เพื่อให้ข้าวเนี่ยมีใบฟักทองที่คุมความร้อนแล้วก็ถั่วเนี่ยเพื่อดึงไนโตรเจนไว้ทำให้ดินของเราเนี่ยมีคุณภาพที่ดีขึ้นด้วยค่ะ
โอ้โหนี่คือสรุปให้เรียบร้อยอ่าขอบคุณน้องชื่ออะไรครับ
อ่าชื่อปีใหม่ค่ะ
น้องปีใหม่นะฮะโอเคสู้ๆนะข้าวกันต่อไปนะเดี๋ยววันหลังจะมาดูว่ามันจะออกรวงยังไงโอเค
ค่ะ ค่ะ
ขอบคุณจันนาครับ <laughs> โอ้นี่แสดงว่าเทคนิคที่อาจารย์โก้แนะนำมาเด็กๆก็สามารถเก็บรายละเอียดไว้ได้ เพื่อนนำไปใช้ต่อได้นะฮะ ในเรื่องของการใช้พื้นที่แล้วก็ระยะเวลาในการ วิจัยทดลองก็ใช้ให้คุ้มเลยนะฮะ ทำไปพร้อมๆกันได้ก็ทำเลยนะฮะ โอ้ นี่ ที่สวนสมุนไพรนะ
เอาไปไปดูฐานนี้ดีกว่า
ต่อไปนะครับทุกท่านก็จะเห็นเป็นแปลง
ขึ้นหญ้าอะไร
อ่า ว่าแปลงนะครับโดยเรานะครับจะทำการ
ปักกิ่งนี่ไง
เรียกว่าผ่าสองชั้น
โอ้เด็กจะต้มผู้ใหญ่ นะ นะเด็กจะมาต้มผู้ใหญ่
เป็นหญ้าปักกิ่งใช่ไหมครับ
<laughs>
มั่นใจ
ไม่ไม่ไม่มีอะไรมากกว่าจริง
มั่นใจ ส่วนที่ท่านเห็นคานเล็กๆนะครับอันนั้นเรียกว่าเชียงดาครับปกติเชียงดานะครับจะในภาคภาคเหนือนะครับจะพบเป็นส่วนใหญ่ครับเราจะนิยมกินอ่าพวก
อืม
ผัดไข่
ยอดอ่าพวกยอดอะไรอย่างนี้ครับ
โอ้ย
เป็นจะเป็นส่วนที่อ่าเขาเรียกว่าสำหรับพวกที่เป็นความดันหรือว่าพวกที่มีน้ำตาลสูงอะไรเนี่ยครับเขาจะนิยมกินอันนี้มากกว่าครับ
ไม่เป็นความดันไม่เป็นอะไรแต่อาจารย์ชอบกินอ่ะฉันเริ่มผัดไข่
อ๋อโอเคค่ะ ก็เป็นการรักษาสุขภาพในแบบหนึ่งครับ
อ่านี่น้องๆก็เป็นมัคคุเทศก์น้อยอธิบาย ให้กับ
อ่า
เชียงดำมันยอดมันนี้ไหมเหรอ
อ่า คณะ
อ่าอันนี้
ของ
หรือว่าคมส
อันนี้
ท่านปลัด
แลน
ตอนนี้ยังต้น
กระทรวงมหาดไทยได้ทราบข้อมูลเกี่ยวกับสมุนไพรด้วยนะฮะ
ยังไม่เติบโตพอดีครับแล้วก็คานทำเล็กไว้เพราะว่ามันยังไม่ถึงขั้นที่จะเลยขึ้นไปได้ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นแตงร้านหรือแตงกวาครับ
เมื่อสักครู่นี้ก็คงจะมีข้อมูลอะไรที่ท่านปลัดเขาจับไตเด็กๆได้บางทีก็อาจจะจำผิดจำถูกกันบ้างนะฮะบอกแล้วว่าถ้าไม่แน่นนี่ คุยกับท่านปลัดนี่ยากหน่อยแล้วฮะ <laughs> เพราะความรู้ท่านมีเยอะมากครับ นี่แปลงสมุนไพรนะฮะ ค่อนข้างจะเดินลำบากกันนิดนึงครับ อ่าท่านนายอำเภอครับเดินปิดท้ายขบวนนะฮะ <laughs>
ขอบคุณมาก
ทำไอ้ทำบ้านขึ้นมาผมไม่รู้ว่าอาจจะอยู่ใน ที โอ อาร์ หรือเปล่าว่าต้องมีการมามาประชุมมาวิพากษ์
ทำไงลูก
ให้ข้อเสนออะไรอย่างเงี้ย แต่ท่านปลัด
ตอนนี้ ตรงนี้เขาเรียกว่าบ้านอะไรนะบ้าน บ้านพระราชาบ้านศาสตร์พระราชาบ้านใช่ไหม โอเค
ได้โอเค
ปุ๋ยโบกาชิ
กี่วันลูก เจ็ดวัน แบบนี้เลยนะ
ปุ๋ยโบกาชิ
อันนี้ใบไม้ยังไม่เน่าไม่เป็นไรใช่ไหม ยังไม่ครบเจ็ดวันนะไม่ตัวใบไม้เนี่ยเศษใบไม้เนี่ย มันยังไม่ยังไม่เน่าสลายไม่ไม่เปื่อยไม่ยุ่ยเนี่ยไม่เป็นไรใช่ไหม เพราะปกติไอ้กระบวนการ ย่อยสลายหรือเน่าของใบไม้เนี่ยมันจะทำให้เกิดแก๊สพิษ ครับให้เป็นอันตรายต่อต้นไม้ได้ กระบวนการ แต่เราไม่รู้ทางนี้ก็ไม่รู้ ทำไมที่ไฟฟ้าไม่มีสอนอ่ะอาจารย์นี้ ขอบคุณลูกขอบคุณจ้ะ
อันนี้เป็นปุ๋ยโบกาชิ
กระบวนการของครับคือการศึกษาคุณภาพเตาอเนกประสงค์ มีวัตถุประสงค์เพื่อออกแบบและพัฒนาเตาอเนกประสงค์สำหรับประดิษฐ์ถ่านและประกอบอาหารได้ โดยผู้วิจัย
อ๋อนี่เป็นโครงงานหมดเลย
ประยุกต์จาก ประยุกต์จากถัง สองร้อย ลิตรให้เหลือ หกสิบ ลิตรครับ ให้มีรูปแบบต่อการสะดวกในการผลิตถ่านและประกอบอาหารได้ โดย
โดย เอาฟังอยู่
<laughs> ตื่นเต้นนะ
ตื่นเต้นนะลูก เอา เอาสูง
จากการออกแบบที่เหมาะสมทำให้ได้ถ่านที่มีพลังงานสูง ร้อยละ ห้าสิบถึงหกสิบห้า ของถ่านที่ใช้ครับ
แม่โกหกแล้ว
ของเนื้อไม้
<laughs> บอก นี่ฮะบอกแล้วฮะข้อมูลต้องแน่นนะฮะนี่
เนื้อเนื้อไม้มันมีร้อยเปอร์เซ็นต์พอเผาไฟเพื่อให้เป็นถ่านเนี่ยมันเสียไปประมาณสี่สิบก็เลยเหลือหกสิบเนี่ยเป็นที่มาของไอ้ห้าสิบถึงหกสิบห้าของเนื้อไม้
ตื่นเต้นครับเด็กๆ
เราจะได้ถ่านมาเป็นเชื้อเพลิงเนี่ยประมาณครึ่งหนึ่ง เพราะว่านึกออกไหมถามว่าทำไมต้องเผาเผาเพื่อให้มันเป็นคาร์บอน เพราะถ้ามันยังเป็นยังไม่เป็นคาร์บอน สมบูรณ์เนี่ย เวลาเราเอาไปก่อไฟมันจะฟันไฟมันจะเยอะ ฟันไฟเยอะๆมันก็ทำให้หม้อเลอะเทอะ ใช่ไหมถ้าเอาไปปิ้งย่างก็ไม่ได้ ควันมันจะลมควันทำให้เกิดมีสารทำให้เป็นมะเร็ง เขาก็ไม่นิยมกันเพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องเผาให้สุกพวกเกาหลีญี่ปุ่นเนี่ยชอบ ชอบถ่านถ่านที่เผาด้วยความร้อนสูง มันจะไม่มีฟัน ไอ้นี่จะทำให้เกิดถ่านที่มีความร้อนสูง เสร็จแล้วเวลากระบวนการเผาเนี่ยมันจะมีควันมีไอ้ไอน้ำ เขาจะเก็บเอาไว้ใช้เนี่ยเขาไม่ปล่อยโล่งเงี้ยเขาจะต่อสายยางลงไปใน ในกระป๋องในถัง เพื่อเก็บไอ้น้ำควันไม้เนี่ย น้ำส้มควันไม้เนี่ยไว้ใช้ ไอ้น้ำส้มควันไม้เนี่ยจะเห็นเลยว่าเนี่ยเป็นสาเหตุที่ต้องเผา เพราะมันมีสารที่เป็นองค์ประกอบสารเคมีที่เป็นองค์ประกอบ ที่คนกินเข้าไปแล้วไม่ดีแมลงโดนก็ไม่ชอบมันถึงเอาไปไล่แมลงได้นึกออกไหมเอาไปฉีด เพราะมันเป็นสารที่เป็นอันตราย ทั้งต่อคนและต่อแมลงไอ้ต่อต่อแมลง เราก็เลยต้องเผามันก่อน ทีนี้จะได้ถ่านที่ใช้ดีเนี่ย มันก็ต้องใช้ความร้อนระยะเวลานาน พอสมควรซึ่งอันเนี้ยหนูก็ต้องสืบค้นมาให้ได้ว่า ปริมาตรขนาดเนี้ย คุณจะต้องจุดไฟเผาเนี่ย กี่วันกี่ชั่วโมง ถ้าเป็นถ้าเป็นเตาถ่านที่เป็นหลังเตา ที่เขาขุดหลุมแล้วก็เอาไม้มาใส่เนี่ย เอาไม้มาใส่นะแล้วเขาก็เอาดินมายาเป็น เคยเห็นไหม อ่าอันนั้นเตาเตาดินขนาดใหญ่ใช่ไหมมันก็ต้องใช้เวลานานกว่านี้เพราะ ฟืนมันเยอะ ใช้เวลา แต่ถ้าให้ลุกควบห้าบเลยไม่มีการจำกัด ไอ้พื้นผิวที่จะให้ไฟลุกอ่ะ หรือถ้าลุกแบบประเภทเป็นแสง โล่เหมือนเราก่อไฟกลางแจ้งอย่างนั้นเนี่ย เราก็จะไม่เหลือถ่าน เพราะฉะนั้นกระบวนการเนี่ยมันก็ต้องค่อยเป็นค่อยไป ให้มันมี จำนวนเชื้อเพลิงเนี่ยที่พอดีไม่ทำให้เสียเนื้อไม้ไม่มากเกิน ไม่ทำให้เราไม่ได้ถ่านเลยใช่ไหม มันก็ต้องใช้ระบบที่ให้มันมีเชื้อมีไฟลุกไม่มากมีไฟลุกไม่มากก็อยู่ในที่ที่อากาศน้อยๆเนี่ยเป็นระบบปิดที่มีอากาศน้อยออกซิเจนน้อย ไฟมันก็ไม่ลุก มันเป็นวิทยาศาสตร์หนูต้องอย่าไปเล่า แบบนึกออกไหมหนูต้องนึกให้มันเป็นเหตุเป็นผล เป็นเหตุเป็นผลเนี่ย แต่ว่า ค่อยๆศึกษาว่า เรื่องใหญ่ของนักเรียนเนี่ยกับคนเนี่ย คือเรื่องหัวใจนักปราชญ์สุจิปุริ สุก็คือฟังอ่านเยอะๆนะจิตตะก็คือคิดด้วยไม่ใช่ หนูมาเล่าหรือหนูไปอ่านในเนี้ยแล้ว หนูไม่คิดสงสัยพอไม่คิดสงสัยหัวใจของนักวิทยาศาสตร์คืออะไร ช่างสงสัย หัวใจของนักวิทยาศาสตร์เนี่ยต้องช่างสงสัยเฮ้ยทำไมน้ำมันดำเฮ้ยทำไม กลิ่นมันเหม็นเฮ้ยทำไม ฟันมันขาว ฟันที่ก่อเนี่ยทำไมมันขาวแสดงว่าอะไร ไอ้ส่วนที่เป็นเปลือกเป็น ที่ไม่เป็นถ่านเนี่ยมันจะไม่มีแล้ว เตรียมใช้ถ่านได้มันก็จะมีกระบวนการ เพราะไอ้ที่มีควันเนี่ยก็คือส่วนที่มีน้ำมีความชื้นเยอะมันก็อยู่ส่วนผิว ใช่ไหมการเผาไหม้มันไม่สมบูรณ์ควันมันถึงดำ แต่พอการเผาไหม้ใกล้สมบูรณ์คือจะเป็นถ่านแล้ว ไอ้ความชื้นมันก็เหลือน้อยแล้ว มันจะหมดแล้ว เราก็เตรียม ปิด ปิดปิดเพื่ออะไร ไม่ใช่เพื่อไม่ให้ออกซิเจนมันเข้าไป เพราะไฟมันจะติดหรือดับอยู่ที่ออกซิเจน ใช่ป่ะ เนี่ยเป็นวิทยาศาสตร์นะ หนูต้องโครงงานเจ้าของโครงงานเนี่ยต้อง พูดให้มันเป็นภาษาวิทยาศาสตร์ภาษาวิทยาศาสตร์คือต้องเป็นเหตุเป็นผล ตรงกับภาษาของศาสนาพุทธ ท่านก็สอนให้คนรู้จักคิดไม่ใช่เพราะนั้นพระเจ้าก็เตือนเรื่องกาลามสูตรอย่าเชื่อเพราะว่าคนที่เรานับถือว่ามีความรู้เขาพูดเขาบอก ต้องอย่าเพิ่งเชื่อต้องคิดก่อน ว่าที่ครูเขามาสอนเราเนี่ย มันจริงหรือเปล่าใช่ไหม อย่าเชื่อเพราะว่าบอกกันต่อๆมา อย่าเชื่อเพราะว่าผู้มีภูมิความรู้เขาบอกเราอย่าเชื่อเพราะว่า คนอื่นเขาเชื่ออะไรเงี้ยนะมันต้อง อันเนี้ยเป็นหัวใจของวิทยาศาสตร์ศาสนาพุทธเราก็สอน สอนสอนให้รู้จักคิดอย่าเชื่ออะไรง่ายๆแล้วก็ในขณะเดียวกัน เมื่อเราคิดเราสงสัย เราก็ต้องพูดคุยปรึกษาหารือกันเราต้องไปค้นคว้าเราต้องไปถาม คนที่เราคิดว่าเขามีความรู้แล้วเอามาประมวล ดูว่าที่เขาบอกถูกไหม เอาไปค้นคว้าหนังสือในห้องสมุดเปิดมือถือเปิดอะไรอย่างเงี้ยน้องเพื่อนของน้องเนี่ยก็บอกคุณลุงว่า สมุนไพรหญ้าหนวดแมว คุณลุงก็ไม่เชื่อเพราะอะไรเพราะใบมันใหญ่ใบมันกว้าง หนวดแมวมันต้องใบเรียวๆใช่ไหม อ่า หนวดแมวมันเส้นเล็กเนี่ย ไอ้นั่นมันใหญ่ เท่ากับไอ้ไม้บรรทัดเนี่ยมันไม่ใช่หนวดแมวแล้ว คุณลุงอาจจะไม่รู้จักคุณลุงก็บอกเฮ้ยไม่น่าใช่นะเพราะ คนไทยเราตั้ง ตั้งชื่อเนี่ยลักให้มีความคล้ายคลึงกับลักษณะของสิ่งของนั้นๆนานๆก็จะเจอทิ้ง ชื่อนายดำ ตัวขาววอกนึกออกไหม เอ่อน้องอย่างเงี้ยก็ต้องตั้งชื่อว่าเอ่อ น้องล่าน้องหมวยน้องอะไรเงี้ยนะ เอ่อใช่ไหมจะไปตั้งชื่อไอ้น้องมืดอย่างเงี้ยมันก็ไม่ได้น้องผิวขาวน่ารัก ก็ถ้าเป็นลูกคนเล็ก คนเล็กก็ต้องชื่อน้องอะไร น้องอะไร ลูกสาวคนเล็กภาษาเมือง น้องนาย น้องล่าแหละแล้วน้องนายอ่ะ น้องนาย น้องล่านะ
น้อง
เอออย่างเงี้ยก็มันก็จะบอกบอกคุณสมบัติคือไม่ได้ชื่อชื่ออยู่ๆนะอย่างคุณลุงเนี่ยชื่อเล่นชื่อเก่ง
อืม
เพราะว่าคลอดกับหมอตำแยที่บ้าน พ่อคุณลุงเนี่ยก็อยู่ข้างนอกห้องเขาไม่ให้ผู้ชายเข้าไป คลอดออกมาหมอตำแยก็ตะโกนว่าโอ้ได้แล้วคลอดแล้วได้ลูกชาย พ่อคุณลุงก็อยู่นอกห้องก็ตะแคงหูฟัง ก็เอ๊ะทำไมลูกคนนี้ไม่ร้องเลยเออไอ้ลูกชายคนนี้มันเก่งเว้ย ก็เลยตั้งชื่อว่าเก่ง ก็มีที่มา ใช่ไหมมีที่มาว่าตั้งชื่อว่าเก่ง เนี่ยเหมือนเมื่อกี้ที่ถามในห้องประชุมอ่ะ ถามว่าทำไมเขาชื่อบ้านเหล่า บ้านเหล่า หนูบ้านอยู่ที่ไหน
อยู่ภูเงินค่ะ
ครูอะไรนะ
ภูเงิน
ครูเงินเนาะภูครูหรือโพ
ภู
ครูครูน้ำเนี่ยนะ
ภู
ภูภูเขาฮะ
ภู ภูเงิน
ครับ
อ่าน้องลองสงสัยทำไมภูเขาลูกนี้ชื่อภูเงิน ใช่ไหม ทำไมชื่อภูเงินถ้าให้คุณลุงตอบนะแบบคนไม่เคยรู้เรื่องเลยนะตอนนี้ก็ไม่รู้เรื่องเลยคุณลุงก็จะเดาว่า ภูเขาลูกนี้มันสูง มีหมอกมีอะไรเยอะเลยขาววอกไปหมดเลยก็เลยเรียกว่าภูเงิน เป็นที่มาของชื่อ หรือบนภูนี้มีต้นไม้ออกดอกดอกไม้ดอกสีขาวเต็มภูเขาเลย เลยเรียกภูเงิน มีมีเขาไหม อ่ามีเขาเห็นไหมเนี่ยชื่อมันก็บอกเพราะนั้นเนี่ยหลักการเราเนี่ยเราต้องเป็นคนช่างคิดช่างสงสัย แล้วอย่าให้แล้วก็เวลาคิดเวลานั้นแล้วอย่าปล่อยให้ความคิดความสงสัยเนี่ยมันหยุดอยู่กับที่อย่าฟังแล้วก็เออเออเออใช่หมด ใช่ไหม เขาก็จะต้มเราได้เราก็ความรู้ก็ไม่แตกฉานเพราะถ้าเราสงสัยขึ้นมาเนี่ย เราก็ต้องไปศึกษาค้นคว้าเพื่อให้หายสงสัยเพื่อให้ได้คำตอบการศึกษาค้นคว้าของเรามันก็จะทำให้เรารู้เรื่องต่างๆเพิ่มมากขึ้น ความรู้เราก็จะดีขึ้นใช่ไหม สุจิปุอุจฉาแล้วนะ ลิ คนเราสมองเนี่ยความจำระยะสั้น ระยะยาวก็ไม่นาน ความจำระยะสั้นเนี่ย พูดกันตอนนี้จำได้ แต่ผ่านไปอีกเดือนหนึ่งน้องอาจจะลืม เพราะนั้นเนี่ย พระพุทธเจ้าก็สอนให้เรารู้จักจดบันทึก เห็นสมเด็จพระเทพไหม เวลาท่านเสด็จพระดำเนินไปเป็นไง ท่านจดใหญ่เลยนะที่คอท่านมีอะไร เออทำไม ก็เป็นการจดด้วยภาพไง ถ่าย